สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีแนวทางดีๆ มาแบ่งปันกันอีกแล้วจ้า เจ๊ใหญ่เมืองอุดรเฮานี่ละ เจ๊ฝน ร้านเอ็ดอุดรเพลาลอยเด้อจ้ะ ส่งเลขมาให้แม่พิมพ์เบิ่ง ลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่เด้อแม่เด้อ เพิ่นว่า งวดนี้ยากหลาย บ่ได้โทรคุยกันดอก นี่ล่ะจ้ะ เจ๊ใหญ่ใจดีเฮาเนาะจ้ะ งวดที่แล้วก็ถูกอยู่ เพิ่นว่าได้ 20,000 นี่ล่ะ บ่ได้หลายเพราะว่าบ่ชอบ เพิ่นว่า เพิ่นซื้อถืก 05 นั่นล่ะวะ แต่ว่าเพิ่นบ่มัก แต่ว่างวดนี้ส่งมาให้แล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะลงให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเด้อจ้ะ จั่งใดก็จะตามต่อมาให้กันเบิ่งเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ ช่วงนี้ก็ยังยุ่งยากอยู่ดอก บ่ทันได้ว่างปานใดจ้ะ แต่ว่าก็ยังคิดฮอดพี่น้องเอฟซีคือเก่านั่นล่ะ จั่งใดก็สิพยายามหามาลง พอให้หายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะจ้ะ แต่ว่าคิดว่าเลขพวกเฮาเนี่ยมันอยู่แล้ว แม่พิมพ์ว่าเนาะ พ่ออุทิศเนาะ
ว่าอยู่
เลขพ่ออุทิศก็ฝันดีคัก
ฝันแล้วบ่ฝันอีก
ฝันแล้วก็บ่ฝันอีก ฝันเห็นเลขอยู่ในองค์พระว่าซั่น พ่ออุทิศก็ได้ เทิงคุณแม่อันสุราษฎร์ก็ฝันดี เพิ่นว่าเลขพวกเฮาคือสิแม่นถืกกะละ เพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาเลขเจ๊ฝนไปเบิ่งนำกันก่อนจ้ะ พ่ออุทิศก็ตกกล้า รอบสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะ สิแล้วแล้วล่ะ 20 มื้อก็ได้ดำแล้ว ดำไป ซามไป เฮ็ดไป เลขก็จะถืกคือเก่า พี่น้องเอฟซีก็จับตามองเบิ่งดีๆ จ้ะ งวดนี้ จั่งใดก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันอีกเนาะค่ะ ตกกล้าสามรอบ
โอ้ เฮ็ดหลายหม่อง
เฮ็ดนาสามหม่อง สามท่ง ก็เลยบ่แล้วง่ายจ้ะ จั่งใดก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอฟซีคือเก่าเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เอาเลขเจ๊ฝนนั่นไปเบิ่งก่อน เจ๊ฝนว่างวดนี้จัดหนักไว้แล้วเพิ่นว่า ทีเด็ดเลยจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าได้ตัวใดแน่งวดนี้ 18 เด้อจ้ะ 70 50 ถ้ามักวิ่งก็วิ่ง 8 ได้เพิ่นว่า
สายวิ่ง
สายวิ่ง เพิ่นก็ซื้อเลขตัวเก่าได้แล้วเนาะ พ่ออุทิศเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็มัก 18 หลายกับ 08
เพิ่นมีลัทธิของเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็มักเลขตัวเก่าเพิ่นจ้ะ คือจั่งพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ ถ้าตามเลขตัวเก่าก็จะถืกซุงวดคือกันล่ะเนาะ เลขเฮามันออกนำหลังตลอด
ถืกซุงวดคือเก่าล่ะเดี๋ยวนี้
แต่ว่านี่ก็ถืกซุงวดอยู่จ้ะ บ่ถืกเลขเจ้าของก็ถืกเลขเพิ่นคือเก่า แต่ว่างวดนี้คิดว่าเลขพ่ออุทิศเนี่ยมาเป๊ะๆ แล้วจ้ะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจกันไปเนาะจ้ะ 187050เด้อจ้ะ เลขเจ๊ฝนอุดรเฮานี่ละโศกให้หมานร่ำรวยนำกันทุกคน ขอบคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันมาเด้อจ้ะ ขอบคุณเฮียกะเจเด้อ งวดนี้ก็ให้มันหมานได้หลักแสนขึ้นเด้อจ้ะ ถ้าแวะผ่านมาทางนี้ก็มาเยี่ยมนำแน่ มาเยี่ยมพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์แน่จ้ะ จะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงเนาะ จะได้ลงให้ FC เบิ่งเห็นเพิ่นจ้ะ ใจดี ผู้ใดเข้าไปใช้บริการได้เด้อจ้ะ แต่ว่าเลขงวดนี้ก็เอาไปเลยจ้ะนี่ 187050จ้ะ ออกแท้ๆงวดนี้บ่ต้องย้านเพิ่นว่า เลข
ซ้ำได้แล้ว
ซ้ำได้แล้วเพิ่นว่าจ้ะ เนี่ยจ้ะ ให้โชคให้หมานนำกันทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
เลี้ยงน้อยบ่ตายแดดบ่นี่ ใส่หลอกไปบ่ได้พยายามเนาะ ไปเคียงน้อยได้ถ้วยใหญ่อยู่ ตายเบิด